สวัสดีครับ FC ทางช่องของ <coughs> ตรงเตียงผ้าด้วยครับมือนี้มีแนวทางมาฝากของ อาจารย์วัดป่าสายเขมรครับ เดี๋ยวว่าจะเป็นนั่งใด ยินข่าวว่าสิย้ายแต่สิย้ายไปอยู่เขตใดก็ท่านได้ฮู้อยู่ครับ ติดตามว่า ในจะมีแนวทางแบบใดฝาก FC ครับ เป็นบรรยากาศ ริบป่า
อาจารย์ว่า
เด้บ่ได้อยู่วัดนี้เด้จ้ะ
บ่ได้อยู่อีหลีติเดี๋ยวนี้
บ่
ปู่จะย้ายแล้ว
จ้ะว่าสิย้ายจักหาหม้องไปอยู่จักสิไปอยู่ดอกจักสิไปไสแต่บ่รู้จักดอกหม้องไปแต่ว่าเขาจะฟ้าวรู้เถอะ
โอ้ อืมครับ
อาจารย์บ่บอกนะครับหมองจะไปอยู่ไหมนะครับเป็นปริศนาไว้
อ่ะ ไปอยู่จ้ะ
ครับ
ครับก่อนย้ายนะครับ
นั่น
ก่อนย้ายปล่อย
อ่า
เพิ่นว่าก่อนย้ายเด้อครับเอาเต็มตัวรึเอาเต็ม
ได้เด็ดซะก่อนไปว่าซั่น เอาเต็มๆจักหน่อย
เอาแต่สิเฮ็ดเอาแต่สิเฮ็ดเอาแต่สิเฮ็ด
เอาแต่เฮ็ด
อยู่บ่ได้ในผ้าเหลืองก็ไปในผ้า
เอา
ใส่กางเกงคือหมู่ก็ได้ดอกคือไฟคือพ่อใบก็ได้ดอก
อาจารย์ตุ้มเตียงจะไปอยู่แท่นเนาะ
เออ
โกนหัวแล้วว่าสิโกนคิ้วตัดสินใจอยู่ว่าซั่นว่า
คิวนี่มันกล้าโกนมันตัดสินใจ
ยังบ่ทันได้โกนคิ้วอยู่
เออยังบ่ทันกวนคิวอยู่แม่นบ่
ยังบ่ทันโกนคิ้วเทื่อ
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นที่เป็น
FC ทุกท่านครับ
กราบ
เอากราบ
แนวทาง
นมัสการ
กราบ
นมัสการครับ
ปู่
นมัสการ
เอาสาธุ
พระอาจารย์ครับ
ครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพรเจริญพรจ้ะ
หวยมาสร้างว่าจะหนีจากให้เนาะพระอาจารย์บัดนี้
เออ ได้ยินข่าวอันเว้านี่ว่าเว้าเล่นแม่นบ่ครับ แม่นเว้าอีหลีบ่อาจารย์
ก็ว่าจั่งซั้นล่ะก็จักสิอีหลีคือจักอีเล่นล่ะแต่เราก็เอา50
โอ้
50เนาะคันสิว่าเต็มร้อยก็คือสิบ่อยู่นี่แล้วล่ะ
อันนี้ ครับ
ว่าจั่งซั้น
อันนี้เป็นบ่ทันได้กองเนาะ
บ่
กองครับผม
ก็คือจะไปเบิ่งแรงไม้ซะก่อน
สิโอ้สิไปเบิ่งพื้นที่ก่อนว่าภูมิตรงนั้นอยู่เป็นตาอยู่บ่แม่นบ่ครับ
พื้นที่ก่อน ว่าซั่น
ว่าจั่งซั้นล่ะ
โอ้ครับผม
คือบ่
อืม โอ้คือก้มลงมาใส่พอดีเนาะ
<laughs>
เจ้าก็สูงกว่าหมู่
เตรียม
บ่ข้อยบ่เห็นเลย
ติแล้วเพิ่นก้มลงมาเมื่อกี้มันสูงพอดีเลย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังก้มก็บ่เป็นหยัง
เออ
เป็นหยังก็มันเป็น ใหม่แล้วเด้
มันใหม่
มันใหม่แล้ว
อืม
คือปู่จะ
อืม
ออกธุดงค์เหรอครับปู่
เออ
ไปธุดงค์เด้
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นสิออกธุดงค์จัก
คันมาบ่เห็นค่อย สาวหาเบิ่งเอา
ช่วงระยะหนึ่งเนาะครับเนาะ
งวด สุดท้ายหรือจั่งใดปู่
ว่าสิเอาให้ก่อนไปนี่ล่ะแต่มันสิแม่นบ่แม่นน่ะไอ้
อะ โอ้
ลองเบิ่งแต่ว่าคันไปแท้แล้วบ่ได้อยู่ดอก
อืม อืมครับ
บ่อยู่ดอก
ถือบ่ถือว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะครับพระอาจารย์
ถูกบ่ถูกเราจั่งค่อยว่ากันเอา
เป็นแนวทางเนาะค่ะปู่
อืม
เป็นแนวทาง
ปู่จะไปวันไหนครับปู่
ก็ แต่ว่าก็คันว่าพร้อมก็พร้อมมื้อนี้แต่ว่ารถบ่ทันมีเนาะ
โอ้ครับผม
ครับ
รถบ่ทันมีบ่
อืม
อืม
ทันมีไปคันสิย่างไปก็เหลือตัวเณรน้อย
อืม อืม
เพื่อย่างมาฮอดเณรก็มาอยู่นำ คันไปแต่เจ้าของก็ไปได้อยู่
อืม
เณรมาอยู่นำก็ต้องเอาเพิ่นไปนำ
อืม
หนีจากเณรไปก็บ่ได้สิพาเณรไป
ครับผม
ขึ้นภูขึ้นผาเบิ่งก่อน
อ๋อสิพาพี่เณรไป ธุดงค์เทิงภูลองเบิ่ง
เณรก็บ่ได้ใหญ่ดอกเณรก็ยังเป็นเณรน้อยอยู่นะ
อืม เอาไปฝึก
เอาไปฝึก
อ๋อครับ
บ่แน่เด้ครับ
ป.3 ป.4 นั่นน่ะ
อ๋อ
ไปฝึกกรรมฐาน
อืมเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหยุดเรียนเนาะ
นะครับเนาะ
หยุดเรียนเป็นโควิด
ครับ โควิดก็เข้าป่าไป
เอาไป ปฏิบัติ
ครับ
เบิ่งเฮ็ดได้บ่แต่ว่าสิเรียนเฮ็ดเขียนให้เบิดนั่นแหละนำหมู่นี้
อ๋อสิสอนให้เบิดทุกอย่าง
ถ้าอยู่นำบ่ได้โดน
อืม
สิเขียนให้หัดเฮ็ดเขียนตัวยันต์ตัวหยังให้ถักตะกรุดไป
ครับ
อันนี้ก็บ่แม่นโดยเจ้าของเฮ็ดดอกนี่นำพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเรียนมา
ครับ
มรณะเบิดแล้วล่ะ
ครับอืม
ผู้ให้ตัวยันต์ต้นกำเนิดมาคืออาจารย์สวงนี่
อืม
เทวดาเดินดิน
โอ้ปู่สวงเทวดาเดินดิน
ตัวยัน รองลงมาก็หลวงปู่ทองยินดีพระครูรักวรกิจวิหารจบปท9แต่มาถักไล่นำกันนี่คันไล่ซุมนี้ออกจากทั้งเขมรหมดสุรินทร์
อืม ครับผม ครับอืม
เรียนมา ก็เฮ็ดงานบ่ซื่อดอกก็บ่เป็นหยังดอก
อืม
เอาไปคล้องคองัวตัวใหญ่ยิงเบิ่งบัดนี้คันตัวน้อยอย่าเอาไปยิงเด้ตัวน้อย
<laughs>
ตัวน้อย
เออ เออ
นะ เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่ง แนวทางเฮาสิเอาไปไสแนวทางเฮา ฮะ
แนวทางมื้อนี้ก็จะขอใช้วันที่1นี่แหละครับเพราะว่าเป็นวันปีใหม่ของไทยเรานะครับเนาะ
เอาวันที่ 1 แต่ว่าคันเว้าในความฝันเนาะ
ครับ
ในความฝันนี่ ในความฝันความนิมิตว่านั่น อันนี้น้อยคือมันนอนเทิงหันนอนอยู่นี่2คืน
อืม
คืนที่3ก็ผ่านมาเมื่อคืน
ครับ
นี่น้อยคือนอนเทิงหัน ฝันว่าเทวดาเพิ่นมานี่หลายหลายนี่
โอ้สิเป็นโชคแล้วตัวนี้
เดินนี่ ใส่ชุดขาวมาเต็มหมดเทั้งผู้หญิงผู้ชายเต็มเบิดเรามาบอกเบิดทุกคนนั่งก้มกราบอยู่เลยนี่เรามาบอกว่าจังซี่
ครับ อืม อืม
คันอยู่นี่มันบ่เจริญเด้อเพิ่นว่าจังซี่เด้
โอ
คือในค้วามนิมิต
ครับ
ขนลุก
อืม ครับ
เพิ่นว่าอยู่นี่บ่เจริญดอกมันมีแนวบ่เจริญอยู่เพิ่นว่าอยู่นี่เด้
อืม ครับผมครับ
คือในความรู้สึกส่วนตัวตามที่ความนิมิต
ครับ ครับ
น่ะ
ครับ
เพิ่นบอกว่าเต็มเบิดนี่ทั้งหมดนี่มีแต่ชุดขาวเต็มหมดบ่เจริญเด้อซั่นคันอยากเจริญไปอยู่ใหม่เพิ่นว่าจังซี่
อืม อืมครับ ครับครับ
คือสิไปได้ด้วยตามความนิมิต
อืมอืมครับ
ไปตามความนิมิตเพิ่นว่ามันบ่เจริญอยู่นี่
อืม
มันมีแนวขัดเพิ่นว่าจังซี่นะ
อืมครับผม
มีแนวขัด
อืม
มันมีแนวขัดอยู่อันนี้ก็บ่ได้อุปโลกคันพระตัวคนก็ให้บาปโลดบาปผู้เดียว
ครับ อืม ครับ
ให้ตกผู้เดียวซะ
อืม
ให้ FC แอดมินเฮาก็ให้มีโชคมีลาภกัน
ครับผม
ให้มีอายุวรรณะสุขะพละกัน เดินทางไปไสก็ตลอดปลอดภัย
ครับ
นะ เพิ่นมาบอกตามความนิมิตเพิ่นน่ะโอ้หลายดีอาจารย์ก็บ่เคยเห็นชุดขาวหลายปานนี้แค่
อืม ครับ เพิ่นได้สั่งอิหยังไว้บ่ครับ
ก็บ่สั่งหยังไว้
อืม
แต่ว่าก็สั่งอยู่แต่ตอนมาทีแรกบ่ทันได้ว่าหยังดอก
อ๋อ
เพิ่นว่า อยู่นี่บ่เจริญเด้อว่าซั่นพ่อขาวแม่ขาวเต็มเบิดนี่นั่งนี่แน่นำนี่น่ะหม้องกุฏิที่พระอาจารย์อยู่นี่ล่ะ
อืม ครับ ครับผม
เทิงผู้หญิงผู้ชายเต็มมาก้มกราบกันลึบๆบ่เจริญเด้ออยู่นี่ว่าซั่นหาหม้องใหม่อยู่โลดว่าซั่น
ครับ อืม
เพิ่นก็เลยพากันย่างไป
อืม
ย่างไปก็เลยฝันนิมิตไอ้ที่ว่าสองคืนซ้อน
ครับ
สองคืนซ้อนที่ได้เขียนไว้อยู่ เขียนไว้ไสบุเขียนเป็นตัวเลขเพิ่นว่ามัน
อืม ครับเพิ่นบอกก่อนสิดอกออกไปบ่ครับจั่งใด
อืมเพิ่นเขียนเลขให้
แม่น
อืม
พร้อม
เพิ่นเขียนไว้ให้อยู่
อ๋อ
ก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลยเขียนเอาอันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
อืม ครับผม
ค่ะ
บ่ฮู้จักนำคือกันมันสิออกอันไหนบ่ฮู้จักแต่ว่าคือความที่เพิ่นเขียนให้
ครับ ครับ
ไปเป็นปริศนาเพราะเพิ่นเขียนให้อยู่
อืม
เอาไปตีเอา
อืม โอ้ยมันปวดเอว
เพิ่นว่ามันเป็นปริศนาออกมาเพิ่นเขียนให้เป็นปริศนามา
เพิ่นเขียนให้เป็นปริศนาเลยบ่ค่ะปู่
แม่น แต่ว่าตัวที่แรกนี่เห็นแล้วล่ะหนึ่งเพิ่นเขียนมาจั่งซี้ เพิ่นมาจั่งซี้ ตัวนี้มาจั่งซี้มันสิขึ้นมาคือเก้าแต่ว่าสามนี่อยู่ท้ายศูนย์นี่ตัวบักใหญ่จั่งซี้ศูนย์ เพิ่นเฮ็ดให้จั่งซี้นี่เพิ่นว่าโอ้ยมันบอกตัวเก่าบ่ซั่นเพิ่นว่านะ
อืม
มาจั่งซี้นี่ แต่ว่าตัวนี้ตัวใหญ่แท้ศูนย์นี่ตัวใหญ่คักศูนย์นี่ นี่เด้อ เพิ่นให้มาจั่งซี้นี่
โอ้เพิ่นเขียนให้จั่งซี้ในความฝัน
แม่น อยู่ในความฝันเป็นจั่งซี้เลย ในความฝัน
อืม
มาจั่งซี้เด้อ มาจั่งซี้ แล้วก็
เป็น ห้าตัว
มาจั่งซี้แหละตามที่ เพิ่นบอกมามาจั่งซี้ ศูนย์นี่ตัวใหญ่
อืม
อยู่แบบนี้
สิมาศูนย์อีกบ่ปู่
คิดว่าศูนย์น่าสิมาเพราะว่ามันศูนย์ตัวใหญ่หลาย ศูนย์มันตัวใหญ่ครับ
อืม
เพิ่นให้มาจั่งซี้เราเอาไปใช้ดุลพินิจเบิ่ง น่ะ แต่คันไปก็สิไปบ่คือหมู่คันมันจับเป็นตัวก็สิไปบ่คือหมู่หนึ่งก็มาแล้วห้าก็มาเก้าก็เห็นสามก็มี
ครับ ครับ
อืม
ก็ได้ถามเพิ่นว่ามันสิออก30ตัวเก่าบ่ว่าซั่นว่าก็บ่รู้จักคือกันว่าซั่นว่า
อืม
แต่ว่าศูนย์นี่ใหญ่แท้เพิ่นว่าศูนย์นี่ใหญ่อีหลี
อืม
โอ้ค่ะ
เพิ่นบอกว่าศูนย์นี่ใหญ่
ไปอยู่หม้องเลขเก้าพอดี90
แม่น นี่มันอยู่กับ
อืม
<coughs> หนึ่งอยู่กับ50นี่โลดนี่อยู่ในนี่แหละ
50 90
อ๋อตรงกับ 50เลยเนาะ
มันตรง50แต่ว่าเว้าพื้นศูนย์นี่มันสิกลมเต็มเบิดนี่
โอ้กลม
ศูนย์นี่กลมเต็มเบิดอยู่ในนี่แหละ เต็มเบิดอยู่ในช่องมันเลย้บ่ตรงกับตัวใดศูนย์นี่สิกลมตัวบักใหญ่เลย
โอ แสดงว่า กลมใหญ่ส่ำหลังซุมนี้เบิด
ตัวแบบนี้เลยนี่ตัวสีนี่เลยนี่
อืม ครับ
ในนี่แดงคือแบบนี้เบิดทุกตัว แต่คันเราตีไปแบบนี้มันก็สิเป็นหลายตัวอันนี้คือความนิมิต
ตีเบิ่งเนาะค่ะ
อันนี้คือเป็นความนิมิตเป็นนิมิตอย่างซั่น เนี่ย เราไปส่วนพินิจเบิ่ง นั่งลงอยู่ล่ะ
159
นั่งลง
593
นั่งลงข้างล่างเนาะ
เป็นได้เบิดเนาะปู่
เป็นได้เบิด10 50 90 30เป็นได้เบิด
นี่แหละ บาดนี้สองคืนเด้นี่สองคืนนิมิตเขาได้ตัวเดียวกันภายในสองคืน้ได้ตัวเดียวกัน
โอ สองคืนติดกันเลย
แม่น
อ่าอืม
แต่เมื่อคืนนี่ได้อยู่ สองคืนนั่น เห็นนิมิตได้ตัวนี้ตอนพ่อขาวแม่ขาวเพิ่นมานั่งอ้อมซึบๆอยู่นี่เพิ่นนั่งกราบกันลงก่อนที่ไปเพิ่นบอกตัวนี้นี่เด้อซั่นบอกเขาไปเฮ็ดเอาว่าซั่นว่า
อืม ครับ อืม
แต่ว่าศูนย์น่ะเห็นไงแท้
ครับ
แต่เมื่อคืนบัดได้อันนี้เพิ่นว่าสิเป็นบนบ่เพิ่นว่าจังซี่
อืม
เพิ่นว่าสิเป็นบนบ่
อืม
เพิ่นว่าบ่ฮู้จักคือกันแต่เมื่อคืนเพิ่นเอามาให้สองตัวสองตัวแต่ว่าสองคู่ให้เมื่อคืนนี่
โอ้ ครับ
คือในความนิมิตกับตัวสีแดงแต่ว่าตอนเฮาเขียนออกปากกาสีเขียวมันก็สีเขียวเนาะ
ครับผม
แต่ในความรู้สึกเนี่ยมันออกแดงจึ่งๆพุ่นน่ะ
ครับ
นะ
ตัวใดล่ะอาจารย์
เนี่ยอยู่ในเนี่ย
อยู่ในนี้
บ่อัน
อยู่ใน
อัน
นี้ต่างหาก
อันนี้ต่างหาก
สอง
ตัวนี้ต่างหาก
สองตัวนี้ตั้งหากมันบ่ครับ
สองตัวต่างหากเราบ่เกี่ยวกับอยู่ในนี่สองตัวนี่
สองตัวต่างหาก โอ้ครับผม
อ๋อครับผม
ตามคือเห็นเมื่อคืนนี่
อืม
เห็นเมื่อคืนนี่อันนี้อยู่นี่
ครับ
ตอนเฮ็ดที่แรกว่า ก็ว่าสินิมิตหั่นเฮ้ยเจ้าของคำนึงนำ ตัวเลขนำบ่คือเอาไปนิมิตฝันว่าซั่นก็
อืม
บ่ได้คิด
ครับ
บ่ได้คิดหยังดอกบ่ได้คิดหยังก็เฉยว่าไงมันผ่านไปก็คือผ่านไปเนาะ
ครับผม
มันเป็นของเล่นนะ
ครับ
เป็นของเล่นแล้วก็เลยบ่ได้สนใจหยัง มันไปเป็นของเล่นก็เลยผ่านไป
อืม
แต่ว่านี่คือในความลัทธินี่ มันสิยังตัวเก่า ตัวเก่าที่พระอาจารย์เคยปล่อยออกตัวใดก็สิออกตัวนั้น
โอ้
งวดก่อนปล่อยหยังไปแล้วงวดนั้นปล่อยหยังออกไป
อืม
ก็สิออกจนที่เก่า คือในความรู้สึก นั่นน่ะ แต่เมื่อคืนนี่เมื่อคืนเพิ่นมาให้ตัวเมื่อคืนมาให้สองตัวแต่สิเป็นล่างเป็นบนบ่ฮู้จักแต่เพิ่นก็เขียนตัวเดียวกัน
อืม ครับ อืมครับ
5 6กับ6 9นี่เพิ่นให้มาจังซี่นี่เมื่อคืนนี่แท้ๆ แล้วก็บ่แม่นสูตรคำนวณแต่ว่าสูตรคำนวณนี่คิดว่าในใจหากับ6บ่มานำกันแต่เพิ่นมาให้จังซี่
อืม ครับ ครับอืม
5 6 9เนี่ย6 9
5 6กับ 6 9
6กับ6 9
แต่ว่าคันสูตรคำนวณ5กับ6บ่มานำกันจังซี่นะหรือมันสิ 6 6หรือ6มันสิปี
อืมสูตรคำนวณนี่สิบ่มานำกัน ครับ
นหัวบ่ก็บ่ฮู้จักคือกันนะ หรืออาจสิเป็น59บ่
อืม
อาจสิเป็น59ก็ได้จังซี่เฮาก็เติมไปนำ
มัน ครับมันเป็นไปได้เบิดเนาะอาจารย์เนาะ
มันก็เฮาก็เติม59ไปพร้อม
ครับ
เฮาก็เติมไปนำ59เฮาเติมไปพร้อม
อืมเดี๋ยวไปบิดตามตากัน
เป็นบนเป็นล่างก็บ่ฮู้จัก
ครับ
บนล่างก็บ่ฮู้จักรัฐบาลไทยมันมีทั้งบนทั้งล่าง
ครับแม่นครับ
ใหญ่มันแตกปัญหาตัว
อืมแม่นอีหลีเด้อครับ
หกตัวก็อยากให้มันแตกคือกัน
โอ้มีเก้าโอ้เรากลับหัวเอาเป็น95ครับหัว95เนาะนะครับ FC
59 ก็ได้จ้ะเอาเป็น 95เด้อเอาเป็น59เอาเป็น59ก็ได้
ครับ 59 ก็ได้ฮะ นะ 59ก็ได้เนาะครับเนาะ59 95เอากลับเอา FC ครับ
อันนี้ตัวเป็นเลขนิมิต
อืม ครับ
เลขนิมิตอันนี้ก็เป็นเลขนิมิต เลขนิมิตอันนี้เลขนิมิตบ่ได้ตรงบ่ได้เกี่ยวกันกับเลขคำนวณ
ครับผม
เลขคำนวณท่านปักหลักให้ท่านปักหลัก10คันไม่เลขคำนวณเนาะเอาควบกันไปเลย
ครับ
ถ้าเลขคำนวณนี่
อืม
มันสิมี2มี3มี4มี5หลัก 10บนล้วนๆเป็นหลัก10บนต้นเจอเป็นเลขคำนวณ
ครับ อืม ครับ
ตัวนี้15159แม่นบ่เฮาเบิ่งอย่างนี้ก็เป็น2ก็ได้แม่นบ่เนี่ย
ครับ ครับแม่น
เฮาเบิ่งเฮากลับบอกว่าเป็น 2ก็ได้
อืมครับ
ก็เอาแต่ผู้ตี นะ ถ้าเบิ่งไปชิ้นก็หลายตัว ว่าที่ให้คู่เดียวซ้ำอาจารย์ว่าที่ให้คู่เดียวซ้ำ
อืมถ้าเน้นๆเนี่ยอาจารย์เน้นคู่ใดครับ
ฮะ
เน้นตัวใดครับ
ให้อาจารย์เอาบัตรชุดท้ายซะ
อืม
ฮะ ขั้นไว้อาจารย์ให้ไปก็ให้159คือเก่า
159
แม่น
ครับอืม
ให้159กับ259
ครับตัวเลี่ยงลงมาเนี่ยเนาะ
3ตัวเลย 159กับ359นั่นน่ะ
อืม 159กับ
เขียนไปโลดเป็น 3 ตัวเขียนไปเลย
359 ครับ FC อืมครับ อืม
159กับ259
159 259
159 95
แม่น
159บ่ค่ะปู่
159เพราะที่เขาเอาไปหลายๆมาอาจารย์ว่ามัน นี่แล้ว
ครับผมอืม
ก็เข้าใจกันเนาะ
ครับผมครับ
เข้าใจกันตามที่จริงก็จะให้ตัวนั้นแหละแต่มัน
ครับ ตั้งใจว่าสิให้ตัว159นี่ล่ะ
ต้องเข้าใจกัน
อืม
ตามที่จริงว่าจะให้ตัวที่เขาไปเฮ็ดพุ่นล่ะ
อืม
มันนี่แล้วนะ
ครับครับอืม
มันเข้าหูหลายแล้วนะ
อืม
อยากให้ซ้ำนั้น
ครับ
ให้159 159กับ259เราตัดเอา2ตัวที่ฟันครับที่ตัดข้างบนให้พร้อม
ค่ะ
ช่วงนี้เอาลงไป เป็นข้างล่างซะเอาที่เอาหางเดียวตัวโดดไปโลด
ครับ ครับ
เอาตัวเดียวไปโลดก็ท่านก็
ค่ะ
ข้างล่างเอา2คู่ข้างบนเอา2คู่
อืม
ข้างล่างเอา
ล่าง69
ค่ะ
69ข้างล่าง69กับ59ไป
69ก็5
959ครับเนาะอืม
เอาอยู่ในคลิปนี้ถ้าคลิปก่อนๆก็มีมันก็หลายตัว
ครับ ครับ
เฮามาคลิปใดก็
59
FC เฮาไปใส่ดุลพินิจเบิ่ง ไปใส่ดุลพินิจเบิ่ง
59 69ข้าง
59
นะ 69 59
เก้าบนได้จ้ะ
เอา59 59ฮะ
บนได้ป่ะนี่
บน
อืม
ให้25
บน
บน25
ตัวเดียวโค
อืม
ตัวเดียว
โล
เอาเก้าใส่ไว้อยากได้
ครับผม
อืมค่ะ925
แมน
อืม
ตัวเดียว
925
นะ เอาซ้ำนั่นพ่อ เอาไปหลายตัวก็เอาชุดงบหน่อยไป
ครับ
งบหน่อยไป นะ มันมี925กับ1159อ่ะ
ครับ
นั่นแหละ เอาไปใช้ดุลพินิจเบิ่งเฮา ไอ้พี่มิ่นเป็นเฮ็ดเบิ่ง หลายมองหลายอาจารย์มันนี่กัน มาคือกันแต่ว่าศูนย์น่ะคือมักแท้แต่ในตามความนิมิตเนี่ยศูนย์น่ะมาตัวใหญ่แท้ศูนย์ว่าเนี่ย
ตัวใหญ่ดิศูนย์มัน
แต่คันทีมศูนย์
จิ
ศูนย์ยังล่ะค่ะปู่บัดนี้
ให้ทีมซะ ฮะ โอ้ยคันมากก็คือสิมักอยู่ดงหน้าเพื่อนหมดแล้วก็070ตัวเดียวแล้วกันมา7007เนี่ยคันอยู่ดงหน้าเพื่อนเนี่ย
อืม ครับผม
ค่ะ
เอาไปสวดอยู่ต้นไม้ดงหน้าเพื่อนเนาะแม่นบ่ล่ะ
อืมครับผม
ตอนเรียกไปสัมผัสอยู่หญ้าตะเคียนมันก็อิหยัง597แม่นบ่
ครับ
เออ อยู่หญ้าสบายท่องนั่นล่ะเราให้ถือละหญ้าสบายท่องแต่อาจารย์ก็เปลี่ยนออกไปนั่นน่ะ
อืม
597นั่นน่ะแต่ว่าอาจารย์ว่ามัน คือว่าแล้วมันเล่นกันบ่ได้ลอตเตอรี่บ่มีขายแล้ว
เฮ้ยเป็นหยังกันหึ
ครับ
ลอตเตอรี่บ่มีขาย
อืมลอตเตอรี่เบิดแล้ว
แม่นลอตเตอรี่บ่มีขายแล้ว ถ้ามีลอตเตอรี่ขายก็ดีไค
อืม
59ก็มีซื้อกันบ่บุ
โอ้นห่มพุ่นแหมมองกินข้าวพุ่นห่มพุ่นแหม
อืม อืม
59ก็สิมีกันบ่97ก็บ่มีแล้ว70มีบ่มันมี70ก็ไปจับเอา
อืม
ปู่มา70
อืม
แม่นมักอยู่มัก70มักแต่70แต่แบบตัวที่สัมผัสได้มันก็70มักแต่ใดแหละ70ไป
อืม
70 มัก
สัมผัสหญ้าตะไบ
อืม
นั่นน่ะ มัก70ตลอด <coughs> 97ก็มักแต่ว่ามันหั้ง นี่แล้วมันก็ได้เท่ากับนี่ซะ
อืม
ขึ้นแต้มลงแต้มเอา
เลยเป็นตัดมาเป็น9669
แม่น
ครับเนาะแล้วก็5995 5665เพราะว่าเอาหัวขึ้นหัวลงเนาะครับเนาะ
แม่น
อยู่ในนี่
เราก็ตัดเบิ่งเอา
ครับให้ FC ไปตัดเอาเด้อครับเด้อเอาหัวขึ้นหัวลงเอา อย่าสิซื้อหลายเพิ่นว่าซื้อหลายต่ำต่อหัวสักเด้เพิ่นว่า
เออแม่น
ครับ
พิจารณาเป็นแนวทางค่ะ
แต่คันเลขคำนวณคันเลขวิ่งนี่งวดที่34ให้วิ่ง9กับ0
ครับให้ โอ้เลขวิ่งให้9กับ 0
งวดที่ 34สิหลุดบ่ให้ 9กับ0มาตัวหนึ่งไม่มาคู่กัน
ครับ อืม อืม
9กับ0เลขวิ่งบ่ค่ะปู่
แม่น 9 กับ0ข้างล่าง
อืม ครับ
เฮาพิจารณาเบิ่งเอาข้างบนให้หลัก10คือ5กับ2
อืม5กับ2หลักบน
แม่น ข้างบนวิ่ง5กับ6
สำหรับผู้ที่มักวิ่งเนาะครับเนาะ
แม่น
วิ่ง9กับ0
9กับ0
ล่าง บนเอียงนะคะ
บน 5กับ6
อืม
มาแท้เนาะค่ะปูเด็กวิ่ง
แท้ บ่หลุดมาหนึ่งตัว
อืม
นะ เห็นได้ นี่ละเลขสายอยู่ในนี่ละ
ครับ
นี่ละเลขสายบ่ต้องไปถามสายใดอันนี้สายเขมรนี่
ครับโอ้อันนี้สายเขมรแท้ๆเลยครับ FC ครับ
อันนี้สายเขมรแท้ๆสายใดก็อยู่นี่
อืม ครับ
สายใดก็อยู่นี่แหละ
ครับ
ออกจากนี่ละสายใดสายเขมรทั่วทวน
สายเขมรล้วนๆเลย FC ครับ
ไทยฟันให้ตัวเดียวอีก ฟันให้ตัวเดียว ข้างบนนั่นฟันหา
ครับผมขบวนฟันหาได้ FC ด้วยครับ
ฟันห้าเม็ดเดียวเอาไปจับคู่ใส่
เม็ดเดียว ครับ
ข้างล่าง ฟันเก้าตัวเดียวคือกัน
อืม
รองศูนย์
อืม ฟันห้ารองหกฟันเก้ารองศูนย์ ครับ
เขียนไว้เลย ผู้ใดมีตัวเดียวไปจับใส่ คันอันนี้สูตรตามเลขสูตรคำนวณ
ครับ
บ่มันเลขฝัน
แต่ว่าเก้ากับศูนย์บ่มานำกัน
เก้ากับศูนย์มานำกัน เพราะมันเป็นเลขสูตรคำนวณ แต่ว่าคันบ่ว่าบ่มานำกันเนี่ย5 6 7 8 8 9 7 6บ่มานำกันมาทั้งสามตัวนี่
เออ
งวดที่33โผล่เขามาหากันนี่ดี
อืม
อันเลขคำนวณ วันสิบ่มานำกันพุ่นมันสั่งมา
อาจารย์ตรงเตียงว่าบ่มานำกันจนได้โกนผมเลย
เนี่ย
กวนนั่นแล้วได้กวนผม
โอนผมเลย
กวนผมต้องเต้นกวนผมมา
บ่ถ้าบ่มานำกันอีกงวดนี้ถ้ามานำกันก็คือได้โกนคิ้วกัน งวดหน้าบวช
อัน
ปวดเลย
อืม
นี้เลขหลักสิบบนล้วนๆยินบ่
ครับ
นี่หลักสิบบนล้วนๆนี่แต่ว่าเขียนไว้งวดที่29แต่มันงวดที่33เจียวเบิ่งบ่เจียวลงเบิ่งหรือบ่เบิ่ง
อืม
อันนี้เลขคำนวณ เจียวลงในจอหรือบ่ลงในจอ
ครับเอาลงอะไรอาจารย์ลงเลยครับลง
ฮะ
ลงก็ได้ค่ะ
เลยก็ได้ครับ
เพื่อความมั่นใจอันนี้อาจารย์ย้อนไปแค่29งวด
ครับผม อืม
29งวดผิด2เที่ยหลัก10บน29 34งวด
ครับ
34งวดเลขหลัก10บนเนี่ย
อืม
หลัก10บนล้วนๆ
หลักสิบบนล้วนๆอืม
วันนี้มี 2 3 4 5หลัก 10บน
ครับ
แต่งวดก่อนมาลาง
ครับ
0 1 2 3 0 3ลางติดลาง นี่มานำกันเห็นบ่เนี่ย
ครับ
มานำกัน
อันนี้เป็นเลขคำนวณ
อันนี้เป็นสูตรคำนวณ
สูตรคำนวณนะครับ FC ครับ
นี่คือเขาย้อนสถิติเบิ่ง
ครับ
34งวดผิด2งวด
34งวดผิด2งวดนะครับ FC ครับ
มันถือจากงวดวันนี้ 34งวดผิด2งวด ถือ 32งวด
ก็คือ 32ครับ
68ก็เคยมานำกันนี่
อืม
678 68โผล่มานำกัน68แล้วก็ติด36ลางก็ติดคือเอา
ครับ อืม
ก็ถือว่ามันยังติดคือเอา
มันก็มีติดคือกันเนาะครับเนาะ
แม่น
อืม
งวดนี้นี่เห็นว่าที่บอกว่าท่านจับ2 5ตัวเดียวคือ 25นี่
อืม ครับ
อยู่กับในหลักเลขวิ่ง
อืม
2 3 4 5 มาหนึ่งตัวหรืออาจมา25นำกันเท่านั้น
ครับ
อาจสิมานำกันนี่25คือมั่นใจ25ตัวเดียว
ครับ
เรียกอยู่ในหั้น
อืมครับผม
พอมันเคยมาเด้
อืม
03มันมาแล้วมันนี่
ครับ
03มันมา ใช่ละอันนี้พี่678นั่นบ่เนี่ย678มันมานำกันนั่นนะเห็นไหม
ครับ
678นี่มา 68มานำกันเพิ่นมานำกันได้
อืม
แต่รูปแรกก็คือเขาปักไว้หลักสิบเพื่อมีตัวใดเอาไปจับใส่
อืม อันนี้คือเป็นหวยสูตรคำนวณนะครับเนาะ
อันนี้สูตรคำนวณ เบิ่งไอ FC เขาพิจารณาเบิ่ง
ครับ
แอดมินก็พิจารณาเบิ่งสถิติมันมามันผิดจากเทียแล้วมันถูกจากเทีย
คือก็ถือว่าสองตัวนี้ก็